ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้ย จำปาดงนะคะ วันนี้ก็มีการนะคะ ผูกแขนนะคะ มา มาผูกแขนนะคะ เพื่อนบ้านนะคะ ได้รับราชการครู เป็น ลูกสาวของเพื่อนเพื่อนบ้านนี่แหละนะเป็นเพื่อนกันนะคะลูกสาวเขาได้เป็นครูแล้วนะคะ ก็เลยต้อง ผูกแขนรับขวัญนะคะ เหมือนเดิมเนาะชาวบ้านเราก็มีการ ผูกแขนรับขวัญนะคะ ไปค่ะ มีการหาข้าวให้กับนะ หาข้าวหาน้ำให้ พ่อแม่ อ่ะเอามาชนกันแล้ว ได้รับราชการครูพ่อแม่ก็ดีใจแล้วเนาะนะคะ ลูกสาวของเพื่อนนะคะ ก็ได้นะคะ ได้รับราชการนะคะ จบจบมาก็ได้เป็นครูเลยเนาะ เป็นครูตั้งแต่ยังน้อย ย้อนแสงบ่ นี่นะคะ ย้อนแสง นี่นะคะ คนเป็นแม่เป็นพ่อก็ดีใจนะคะ ที่ลูกนะคะ เรียนเพิ่งจบนะคะ เรียนจบปีที่แล้วก็ได้รับราชการนะคะ เป็นคุณครูเลย ก็จะมีการผูกแขนรับขวัญนะคะ มีลูกสาวสองคนนะคะนี่นะคะ เป็นพี่น้องกับแม่บุญถิ่นนี่แหละเนาะมีลูกสาวสองคนนะคะ คนหนึ่งก็นี่นะคะ เสื้อสีขาวนี่จะเป็นพี่สาว นี่นะคะ น้องสาวก็ได้เป็นครูแล้ว แล้วก็จะมีการผูกแขนรับขวัญมีการสูตรขวัญด้วยนะคะ ก็เริ่มทำพิธีนะคะ เดี๋ยวนี้ก็จะมีการทำพิธีสูตร ขวัญ ประเพณีบ้านเราก็แบบนี้แหละทุก ถ้าใครได้รับราชการแล้วก็ เพื่อนบ้านนี้เขาขยันจริงๆเนาะนี่นะคะ ผ้าห่มผ้าห่มนวมบ้านเรานี่แหละเขาทำ ตำทอมือนะคะทอมือเลยนะคะเยอะมากเลย โอ้เต็มตู้เลยนะคะ นี่แหละเพื่อนคนนี้เขาขยันเนาะ เห็นฝ้ายอะไรนี่ทำเอาเองนะคะทอมือเนาะ ผ้าทอมือทั้งหมดเลยนะคะ อุ่นมากเลยนะคะผ้าห่มนวมเนาะ ผืนละสี่ห้าร้อยนะคะเราขาย เต็มตู้เลยนะคะ เต็มเลยนะคะผืนใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะ ผ้าฝ้ายเรานะคะเราก็ทำเองทอเองนะคะทอกับมือเลยนะคะ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สีสีติติภาภวันเวนวิเศษาดิเนโส ไสยตุภวังไสยมังคลาดิเลกอเนกสวัสดินิเมติเกตาวญาเสนาลามาลาสุขบาน ขอให้สุขสำราญกับเขาเต็มนาคานำมาลายาและลูกเต้าขอให้เป็นเจ้าเป็นนายก็เป็นทั้งหลายขอให้สุขสบายลำเลิศเท่าแก่ปีตาหวง ทางวิพ้นและภายในได้ขัดถอยตามที่วาง
นี่นะคะผู้เฒ่าผู้แก่ก็มาร่วมทัก
ขอให้อายุยืนยาวน้อยหกเมาแล้วนานบุกมาจะมาบางเหตุใดก็บางแก่ไกลแต่ต้องพยานตุลมาโหมควันเจ้าให้ใหญ่สูงโจมามาจุงควันเจ้าให้ใหญ่กว้างสีสีมือนี้แม่นมือมันมันให้เจ้ามันยิ่งกว่าคนเขาพระแอนมันให้เจ้ามันยิ่งกว่าเป็นพระดวงใจละมันให้เจ้ามันยิ่งกว่าอากาศและตะวันมันให้เจ้ามันยิ่งกว่าพระจันทร์และสองแกงมันให้เจ้ามันยิ่งกว่า
สูตรขวัญ
เสาปีลูกสาวพยายมปัญญาแดงกับฟ้า มันให้เจ้ามันยิ่งกว่า ปัญญายมมาบากฟ้าสีสีมือนี้แม่นมือสันวันนี้แม่นวันดีวันมัน วันดีสีโมตโต สีสีมงคลมังคลาปัญญาบาลตนาจันเจ้าเป็นนักปราชญ์มานักอาจคุณขวาละคุณขวัญเจ้าคุณเสมอจอมประสาทคุณขวัญเขาเสมอหาดรองวนสีสีมือนี้แม่นมือสันมือนี้แม่นมือละมือวันดี มือนี้แม่นมือสง่าบ่แต่ว่ามือนี้แม่นมือแข็งมือนี้อย่าพะมือนี้มือนี้แม่นมือแข็ง จึงได้สุขแก้วคู่กับเมืองตัวเมืองอย่าไป หนุ่มยอดยามหนุ่มงามหนุ่มยอดทั้งหนุ่มน้อยและสาวงามทั้งเฒ่าแก่ผู้เฒ่านาลีทั้งเศรษฐีและพ่อค้ามานั่งล้อมเอาอยู่สวนร้อนขอวิงวอนถวายพระแก่นไทยผู้นางอยู่หอคำมาเตยคุณสวยย่อพระเจ้าเชิญเอา สามสิบหมอลงมาจากเมืองหลวงมาใส่คุณสวยย่อพระเจ้าเชิญเอาหาสิบหมอมาลุแต่กูหัวกูหงมาใส่คุณสวยย่อพระเจ้าหมอคนนี้เป็นหมอหาคาถานี่เป็นคาถาแต่เก่าหมอเฒ่าโบราณเป็นว่าเจ็ดใบคุณที่มนุษย์เอาควันเจ้าแล้วเจ็ดใบย่อที่มาอาคำเอาขวัญเจ้าแล้วนำสะแก้วออกบอกกินเย็นมันก็เย็นอีหลีมีรังสีฟ้าฟ้านี่คอยกาลงไล่งบไฟกับปกออกนู่นนั่นกับตันแก้ววิเศษเอาแก้วคือกำเมืองบนงามโดยปากคนเกกาแม่นหานุมานคนกาหันแม่นเจ้าเจ้าคิดที่มาแก้วเรียกเอาขวัญมาบาลันบันบอมว่า มาเยอะขวัญเอ้ย
มาเด้อขวัญเอ้ย
ขวัญคุณลูกขวัญจะมาพร
มาเด้อขวัญเอ
ขวัญ ขวัญ้คุณขวัญนาพรไก่ดี
ย
ขวัญคุณขวัญนาพรไก่ดีก็ให้มาสามือนี้ยามนี้ อาขวัญเจ้าไปปลูกลูกเป็นหาก็ให้มาสามือนี้ยามนี้ขวัญเจ้าไปปลูกมากเป็นใบก็ให้มาสามือนี้ยามนี้ขวัญเจ้าไปปลูกไก่กินเกี๊ยวอ่อนก็ให้มาสามือนี้ยามนี้
พี่น้องก็มาเยอะ
ให้ขวัญเจ้ามานำทางคนดองให้มานำของคนเที่ยวให้เจ้าขวัญมากินกับต้มและของหวานให้เจ้ามากินน้ำตาลและน้ำอ้อย หมอเท่าเอิญอยู่จ้อยจ้อยละขวัญเจ้าให้เก้ามาละว่ามายื้อขวัญเอ้
มาเด้อขวัญเอ
ย้
ย
เจ้าขวัญได้ขวัญเอาขวัญมาใส่ขวัญเจ้าขวัญเตียวบางคนเก่งขวัญคำลอยเนื้อยานม
ค่ะแล้วก็ผูกพิธีเอิ้นขวัญนะคะตอนนี้นะคะหมอสูตรหมอเฒ่าหมอทางบ้านเรา
เวลาขวัญมาว่าความปักกันเทวดาก็ให้มาสามนี้ยามนี้
มีแต่คนเดียวเนี่ยค่ะที่นะคะ
โอ้ยกะย้อน
หมอสูตรขวัญนะคะ
ให้กินข้าวผีก็ขอให้เจ้าหาแก้วมาผีก็ขอให้เจ้ากายให้เจ้ากำมาได้ทองเปล่าให้เจ้ามากินข้าวบำรุงลูกหลานให้เจ้ามารักษาจนเจ้าเจ้าตามเจ้าเขาเจ้าสู่บริพานพ่อขาเถิน
พี่น้องลูกหลานก็มาเยอะ
บัดนี้จะเกินเอาขวัญเจ้ามานาลอมออมอยู่พระขวัญตามมือนี้ยามนี้มาเยอะขวัญเอ้ย
มาเยอะขวัญเอ้ย
ขวัญตีนมาอยู่ตีนดีแดงขวัญแข็งให้มาอยู่แข็งยาลาขวัญขาให้มาอยู่ขายาอ่อนขวัญเอวให้มาอยู่เอวก็แกนขวัญละแขนให้มาอยู่แขนน้ำเจ้าฝึกไว้ขวัญหัวให้มาอยู่หัวอย่าหิวขวัญคิ้วให้มาอยู่คิ้วยาลา ขวัญขาให้มาอยู่ขายาอ่อนขวัญเอวให้มาอยู่เอวก็แกนขวัญแขนให้มาอยู่แขนน้ำเจ้าฝึกไว้ขวัญหัวให้มาอยู่หัวอย่าหิวขวัญคิ้วให้มาอยู่คิ้วยาลาขวัญขาให้มาอยู่ขาอยู่แกนขวัญเอวให้มาอยู่งาม
พี่น้องก็มากันเยอะ ฝั่งทางนี้ก็แม่ครัว
เวลาขวัญ
แม่ครัวก็กำลังจัดตกแต่งข้าวปลาอาหารนะเสิร์ฟแขกนะคะที่มาในงานนะคะ เพราะว่าตอนนี้กำลังเริ่มทำพิธี
เวลานมให้มาอยู่นมน้องเจ้าเดินขวัญเจ้ามาน้องล้อมเอาคุณขวัญตามมือนี้ยามนี้
นี่นะคะ พิธีกำลัง เริ่มแล้ว ผู้คนก็มาเยอะนะคะ
ขวัญเจ้ามาเอาแล้วเอาที่เก้ากะตาวะอุอามุมามุมังกันตุกวังกายมังคลัง
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
มังคลา โลกโลกปยาเวลาสกาปตุตุปัตวา
สวัสดีค่ะ